สวัสดีครับผมหนึ่งชิวอินดี้ครับวันนี้ผมมาบุก มาเที่ยวหาแอดสายชิวครับมาดูวันนี้เขาจะทำอะไรครับ ไปดูกันเลย let's go นี่ตอนนี้ก็อยู่บ้านอาสายชิวนะนี่ผมก็ซื้อนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับให้อาสายชิวครับ สวัสดีครับอาสายชิวครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับผม
สวัสดีครับ
เอาไปทำอะไรครับ
ก็เห็นอยู่
เห็นครับผมเห็นอยู่ อย่าฟันผมเลยใจเย็นใจเย็นเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ไปกิ่งอันนี้ลงครับ
กินอะไรครับผม
กินก็ไม่รู้ครับกินไม่รู้
มะลุมมะลุมบ้านเขาห้องอะไรครับเรียกอะไรนะครับ
ไอ้ครับ
บ้านเขาห้องอีกเหรอ มะขอนค่อมใช่ไหม
ก็
อ้าวห้องค่อมโอเค ครับผมเนี่ยผมซื้อสปอนเซอร์ฝากคนละขวด
มา
โอเคครับผม
เหลือนิดเดียวนี่
ชูกำลังชูกำลังครับ ผมไม่ได้ถ่ายเลยครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ เดี๋ยวแอดใจชิวฝนมีดไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปถ่ายสถานที่ข้างๆที่เขาทำครับ นี่ครับพี่น้องประชาชน
เลือกไปพอเลย
นี่ครับเขาลื้อสวนพริกออกนะครับ ทำให้มันกลายเป็นแปลงผักครับผม นี่ครับ เห็นเขาครับโอ้โหเห็นเขาสภาพอย่างนี้ครับเมาทุกวันนะแต่เขาก็ทำอะไรทำจริงนะครับอาสายชิวนะอย่าเลยนะครับ ใครที่ ติดตามเขาอยู่นะก็ติดตามเยอะๆกว่านี้ครับผมติดตามไปเรื่อยๆครับในช่องแอดสายชิวนะครับผม เขาเป็นคนผู้ชายคนนึงที่สู้ชีวิตนะ แต่ถ้าเรื่องกินน้ำปานะไม่ต้องกลัวครับผมเขาเต็มที่เหมือนกัน <laughs> กินจน หลับเหมือนกันครับผม แต่ภาพจิตใจเขานี่เต็มร้อยครับผม ถึงแม้ เขาจะ นี่ครับดู นี่เขาทำดูครับ โอ้โหเขาทำเหมือนคนบ้าคลั่งครับดูพริกเพิก <laughs> กระจายเต็มเลยครับ <laughs> ไม่เก็บสักอย่างเลยครับผม นี่มีต้นมะเขือเขาด้วยนี่มะละกอเราออกลูก ซูมไม่ใกล้นะนี่ เดี๋ยวเรา นี่ดูอันนี้สวนที่เขาจะทำนะ อันนี้ครับแปลงผักที่เขาจะทำ เดี๋ยวไป สัมภาษณ์เขาต่อเลย อันนี้จะฟันทั้งต้นหรือว่าฟันแค่กิ่งครับเนี่ยอาศัยชิวครับ
กิ่ง
กิ่งอย่างเดียวครับ เคยกินไหมครับต้นมะรุมเนี่ยใบมันนะ เคยไหมครับ
อะไรจะตาย
ฮะอร่อยจะตาย
เจียวไฟเวลาเนี่ยไข่น้ำอ่ะ
อ๋อกินอยู่ใช่ไหมครับ
เอาไข่น้ำอ่ะ
อันนี้มีดคุณที่กี่ล้านปีครับเนี่ย <laughs> ยุคไหนครับเนี่ยมีด <laughs> อย่าบอกยุคโนอาห์นะ <laughs> อันนี้มีดยุคไหน
รู้เหรอ
ไปแล้วรถไปแล้วครับอย่าอะไรครับเบอร์
บอกว่าลูกอยู่ได้ยังไง
อ๋อ
ประตูเลย
อันนี้ มีดนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยทำไมมันดำอย่างเงี้ย
จับมาได้ป่ะ
<laughs> มันเคยได้ใช้งานไหมเนี่ยมีดเนี่ย
มีสาเหตุเนาะ
โอ้ยเคยซ้อยหาเห็ดด้วยเหรอ
บอกว่าไปสอบอ่ะ
อ๋อผมไม่เคยคุณเห็นหาเห็ดเลยนะเห็นแต่หาขวดนะคุณนะ <laughs> ชีวิตคุณไม่เห็นหาเห็ดเลยเห็นแต่หาขวดอะ
ตอบมาดี
เช้ามาก็หาแล้วอะหาขวดหาแก้วแล้วใช่ไหมี
ตอบมาด
เหรออ๋อ วิตามินใช่ไหมเนี่ย ไอเนี่ยไอตอนเช้านี่ต้องเพิ่มพลังด้วยน้ำใสๆใช่ไหม
อาจจะผมไม่พ่อละกูอะ
สักพักนี้เพิ่มไปปุ๊บไม่ได้เพิ่มธรรมดานะมันยาวเลยครับผม เอาครับไปดูอาร์ตสายชิวครับ ว่าเขาทำอะไรต่อ เอาแล้วครับฝันแล้วครับนั่นครับ ดูครับดูครับ ใจเย็นใจเย็นฟันหัวกูฟันหัวกู โอ้โห มีด15 ล้านปีครับสมัยโนอาห์ครับ ยังใช้งานได้อยู่ ฟันไปแล้ว น่าแน่นอน กิ้งมันกินได้ไหมเนี่ย มาได้ปะโอ้ยเต็มหัวกูเลยเต็มหัวกูเลยไปโอ้ยแอนหัว โอ้ยหัว โอ้ยอยู่ใกล้ไม่ได้ครับผมอันตรายครับ เขามีหน้าที่ฟันอย่างเดียวครับผมก็มีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว ใจเย็นระวังหัวระวังหัวตัวพอคิงด้วยไม่ฟันคิงไง ตกใส่หัวมึง เอาแล้วฟันไปครับ ฟันเข้าไป เอาฟันไป เอาออกเป็นแบงอันพอแล้วแกมันไว้หุ้มเนียดเนี่ย
แต่กูเอามันขึ้นมึงอ่ะขึ้นนี้ไง
เอางำที่เด็ดจะบลงใส่กระไม้ใส่ไอแฮน
เขาผักเนี่ย
อ๋อเนี่ยพออยู่เฮีย
บอกเอานี่เลย เอานี่เลยยกนี่เลยไปไง
มอมึงปลูกผักอะไรอย่างอ่ะ
พวก
พอที่ผักแก
เป็นหล่อมเนี่ย
ก็
ผัก มันเห่าเลย
เดี๋ยวมันหอมอ่ะ จัดไปครับผม โอ้ยโอ้โหปิวเต็มเลยครับผมพี่น้อง อาใส่ชิวผมดูว่ามีดไม่ธรรมะทะเมงครับ มีดไม่ค่อยได้ใจครับมีดคนละอาชีพว่ามีดหาเห็ดมาฝาไอ้ตกแล้ว เก็บไปมึงตกแล้ว ตกใส่ต้นมะละกอ ถ้าบ้านผมก็เรียกว่าบักกุเตดครับผม มะละกอ
มาเต้
บักกุเตดครับ บักกุเตดอะไรไม่นะแต่ชิวนะ เอาภาษาไทยมันบ่แหงไงมันต้องเรียกว่าเท่าไงนี่ครับ บักกุเตดครับผมเนี่ยครับเนี่ยบักกุเตดนะบ้านผมเรียกหรือว่าบักเตดนะครับผม แอสไซชิวงงแอสไซชิวงงไม่รู้จักบักกุเตด
เราไปเต้นหรอปะ
มันก็บักเตดแล้ว นี่ดูครับเป็นไงครับขยันไหมครับแอสไซชิวนะใครอยาก
แล้ว
แอสไซชิวยังโสดอยู่นะครับใครไม่มีเฟซนะครับทักมาใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวผมจะมาให้ที่อยู่ให้เดี๋ยวผม จะทิ้งลิงก์ไว้บ้านแอสไซชิวไหนนะ ผมจะทิ้งไว้ให้แล้วใครที่สนใจมาสัมภาษณ์เขาได้เลยนะครับช่องไหนก็ได้ครับ มาเลยครับ <coughs> อาศัยชิวเขาว่างให้สัมภาษณ์แน่นอน
เนาะ
เขาเป็นคนแบบกันเองครับผม ขนาด อันนั้นยังกันเองครับ <laughs> เต็มที่ครับกันเองจนลุกไม่ขึ้นนะกันเองครับเฮ้ยใจเย็นเดินดีๆ <laughs> กันเองไง อ๋อ
มันจะบอกว่าเขา
เอาเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ เป็นไงเหนื่อยไหม ช่วยพูดกล้องหน่อยช่วยพูดกล้องหน่อยพูดกับกล้องหน่อยเหนื่อยไหมไม่คุยเลยมาฝนอีกครับ อันนี้ขายต่อผมเอาไหม5 บาทขายไหม มีดอันเนี้ย
บอกเว้ย
เห็นสภาพแล้วเหมือนมีดอันนั้นอะคุณเป็นหมอผีเปล่า
หายเว้ย
มีดหมอผี
ไม่ตัวหายเว้ย
มีดหมอแหงผมดูเหมือนมีดหมอผีเนี่ยในถ้วยไปไหนอะไอ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหม้อนางนาคไปไหน
โน่
โอ้หม้อนางเมไอ้บ้าไม่ใช่หม้อนางนาคอันนี้มันคู่ ถัง เอาครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะแปลงผักของอาทสายชิวนะครับ ไม่รู้เขาจะปลูกผักสารพัดอะไรของเขาไปเรื่อยนะ เนี่ยครับ หัวใจแกร่งครับ ผู้ชายหัวใจแกร่งครับผู้ชายคนนี้ นี่เราก็มาสัมภาษณ์แบบ exclusive นะติดตัวเลยครับนี่ก็เป็นคนดังนะครับเนี่ยครับ ดังครับผมเสียงดังครับไม่ใช่อะไรนะ <laughs> อยู่บ้านกลางคืนนี่เสียงดังครับ ไม่รู้ทำอะไรครับ จนข้างบ้านเขาบ่นมึงอยู่คนเดียวมึงดังอะไรนักหนาครับโอ้โหผมก็ไม่รู้
เอาไม่คุยกันเลยเอาไม่
<laughs> ไม่รู้ว่าดังอะไรนะคนดังฮะคนดังนี่ไม่ใช่คนดังเหมือนซุปแต่นะอันนี้เสียงดัง ครับนี่
สองสามคือรู้ว่าที่กินแล้วบนดอนเลย
เฮ้ยแน่นอนเลยมาโดนข้างบ้านเอาไปหินแขว้งกันทีละ <laughs> มันดังไง
อยากโดนข้อตัว
ถ้าลองดังไงโดนหินแขว้งแน่
ไหนก็จะโดนข้อตัวเลย
<laughs> เออ อันนี้ปอนี่เสร็จแล้วนี่
มาแล้ว
แล้วยังไงครับแล้วของคุณจะได้เมื่อไหร่เนี่ย
ขอ
ของเนี่ยลำโพง
ทำไม
ตอนแรกเนี่ยเออเรารับของเลยใช่ไหมครับเนี่ย
รอ
คุณว่าคุณ จะพอใจในของที่คุณได้ไหมเนี่ย
หมูก่อนนะราคากี่บาทเนี่ย
คิดไว้เนี่ย 160เออนั่นแหละใส่โอ้ เอาตาออกไปไกลๆด้วยนะตานะ เอาตาไปปิดตาด้วยปิดตาด้วยปิดตานะตาเนี่ยแต่เนี่ยขวดเนี่ยปิดตาปิดตาด้วย
เพื่อ
ปิดเถอะเขาก็
เอ้าผมบอกกินเครื่องดื่มโดนเราไม่ได้ไปเหี้ย
เออ
เหี้ยกันต้น
เอากินไปครับอาจจะชิวจะกินแล้ว
ผมกินแล้วแบบเหี้ย
กินเลยกินเลยกินเลย กินเลยกินเถอะ
ผมกินแล้วเหรอ
กินเถอะมันจะบาเย็นเหรอเข้าใจกูก็กินนะ เอา โอเค
ก็ ขอฝากช่องอาทสายชิวนะครับ ครับผมก็อย่างนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามแล้วก็ลืมกดคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับผม
แชร์เขาด้วยนะถ้าคลิปเขาดียังไงก็ช่วยแชร์คลิปนี้ผมด้วยแล้วก็ไปดูช่องอาทสายชิวด้วยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูจะอันนี้กูจะแดกสัตว์
โอเคเนี่ยเขาให้ผมปิดแล้วครับผมคลิปนี้ก็มีอะไรมากมายครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาถ่ายแบบ exclusive นะขำๆบ้านอาทสายชิวนะครับ ว่าวันนี้เขาทำอะไรเขาหายหน้าหายตาไปไหนหลายวันครับ ปล่อยให้ผมเงียบเหงาอยู่เดียวดายคนเดียวนี่ ผมจะแทบบ้าคลั่งแล้วนี่ <laughs> หายไป 2-3 วันแล้ว ก็วันนี้เขาก็มาเนี่ยครับมาเนี่ยดูแผนด้านหลังนี่ นี่ก็สวนเขานะเขาจะปลูกผักปลูกอะไรไม่รู้ของเขา ผักบ้านๆเขานี่แหละ โอเคบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปโอเคบ๊ายบาย